คันทชัยน้องมีตังสวัสดีครับผม สวัสดีและทักทายเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้ก็ ซื้อขนมจีนมาครับผม ซื้อขนมจีนมาครับ ขนมจีนน้ำยานะครับ น้ำยากะทิ ตัง ตรงยังมากมายคือเก่าครับผมสำหรับคันทชัย สำหรับคันทชัยน้องมีตังครับผมบ่ต้องยังมากมายคือเก่า น้องมีตัง ไม่เอาลูก น้องมีตังจะเล่นกับแมว <laughs> เอาแมวใหญ่เลยเอา เอาแมวใหญ่เลยน้องมีตัง ขนมจีนน้ำยากะทิครับผม กินง่ายๆครับผมอยู่ง่ายๆนะครับผมนะเมนูขนมจีนนี่ ทานยำไหนก็แซ่บครับผม นี่ครับผม ทานยำใดก็แซ่บ อืม มีตัง แมวไม่เล่นด้วยหรอกแมวมันโตแล้ว อืม หอมมาก อร่อยมากครับผมเมนูขนมจีนน้ำยากะทินะครับผมนะพร้อมบรรยากาศ ร่มหนาวครับผม <laughs> ลมพัดเย็นๆนะครับผมนะอยู่ใต้ถุนบ้านครับผม อย่างไรคลิปนี้อ่ะคันทชัยน้องมีตังก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับนะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมต่อมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเด้อฝากคอมเมนต์นะครับผมฝากกดติดตามครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ